เก็บถั่วจ้ะพี่น้อง แล้วสาวบ้านโคกมื้อนี้สาวบ้านโคกจะเก็บผักให้หมดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเริ่มหนาวแล้วจ้ะ ถั่วนี้นั้นสาวบ้านโคกตั้งใจให้เพิ่นแก่จ้ะพี่น้อง ตั้งใจเอาเมล็ดเพิ่นนะจ้ะ เห็นสาวบ้านโคกใส่เสื้อนี้สาวบ้านโคกใส่เสื้ออีกสองชั้นทางในเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวบ้านโคกเป็นคนขี้หนาวจ้ะ ถ้าบ่ลมก็บ่ปานใดจ้ะพี่น้อง แต่นี้ถึงลมพร้อมนะ ก็เลยหนาว ดีที่แดดออกนะจ้ะ ถ้าแดดบ่ออกก็ หนาวขึ้นอีกคือเก่า อุ่นแดดนะจ้ะตอนนี้ แต่ว่าต้องใส่เสื้อกันหนาวคือเก่าจ้ะ ถ้าบ่ใส่ก็หนาว เอาไปตำแซ่บเด้อจ้า แทนถั่วฝักยาวได้เด้อจ้าเนี่ยพี่น้อง ถั่วนี่นะ สาวบ้านโคกมักเอาไปตำ ตัวนี้นั่นเพิ่นแก่หมดแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> ถืกฝนกะ แสะขึ้นหลา แต่ว่าเม็ดเพิ่นก็ยังดีๆอยู่ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า สาวบ้านโคกบ่ค่อยมีเวลาจ้าช่วงนี้นะ เบิ่งถั่วตัวนี้ของสาวบ้านโคกพี่น้องดกๆเบิ่ง เบิ่งจ้ะ ดก ถึงดกถึงต้นใหญ่ หาข้าวส่วนไล่กาย่านเบื่อกันนะจ้าพี่น้อง มักแต่งกะไล่เดี๋ยวจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวบ้านโคกให้เบิ่ง สาวบ้านโคกเก็บแล้วนั้นนี่นั้น สาวบ้านโคกจะเอาไปตากแดดเดี๋ยวจ้าพี่น้อง แล้วก็เก็บเมล็ดไว้อยู่ในหลายปีจ้าพี่น้อง กินเมล็ดเพิ่นก็ได้นะจ้า เก็บสนุกอยู่จ้า มื้อนี้เก็บผักสนุกจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ถั่วของสาวบ้านโคกเก็บเสร็จแล้วเด้อจ้า บางฝักเพิ่นกะอันแห้งแล้วนะจ้าพี่น้อง แต่หลายๆเบิ่ง ทีนี้สาวบ้านโคกจะ เก็บแตงเด้อจ้า เก็บแตงพี่น้องเบิ่ง แตงของสาวบ้านโคก นี่ <laughs> ต้นเพิ่นเริ่มตายแล้วจ้ะพี่น้องแตง นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องอันนี้นั่นซ่อนจ้ะ พอจ้ะ ผักถงซ้ำโคกเริ่มแก่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะ อันนั้นลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งจ้ะ ดอกผักถงจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องยอดนี่นั่นเพิ่นก็ยังเป็นลูกน้อยๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวซ้ำโคกให้เบิ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ยอดเพิ่นลามไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยอดฟักทอง แกงเปิดแล้วจ้ะ พี่น้อง นี่ถั่วแล้วก็ ยอดฟักทองจ้ะ แตง แต่ว่าเดี๋ยวสาวบ้านโคกจะแยกกระบะดีกว่า หอมๆพี่น้องนี่แตงไทยเด้อจ้ะ แต่เขารู้ได้เลยว่าแต่เราจะกลิ่นหอมมาเลยแตงไทยเอา <laughs> สดๆ เอาโอ้ยพี่น้องเสียดายสาวบ้านโคกเหยียบแตก <laughs> เดี๋ยวสดขนาดได้สาวบ้านโคกจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ต้องลูกนี้เลย ฝาแฝดพร้อมนะจ๊ะ นี่ฝาแฝดพร้อม สดๆจ้ะพี่น้อง พี่น้อง <laughs> ส่วนในเกตเฮาสาวบ้านโคกเบิ่งต้นมะเขือเทศสาวบ้านโคกบ่ได้เข้าสวนเพราะว่าฝนตกนะจ๊ะ เพิ่นขึ้นสาวบ้านโคกบ่ได้ตัดตกแต่งนะจ๊ะพี่น้องแล้ว เพิ่นก็ยิ่งแบบว่า ยอดเพิ่นแตกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ว่าอันนี้ผักกาดหินสาวบ้านโคกจะเก็บไป คั้นส้มเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็มักแตงกับมักพริกมะเขือเทศแล้วก็แมงลักจ้ามื้อนี้จะเก็บจ้า แมงลักนี่สาวบ้านโคกต้องเก็บแล้วจ้าเพราะว่าเพิ่นถึกหนาวแล้วต้นแมงลักก็คือว่าเหมือนว่าเพิ่นฮาดนะจ้ะ ฮาดก็คือว่า คือเฮาเอาแมงลักไปไว้ในตู้เย็นโดนๆนะจ้ะเพิ่นออกจะออกสีดำนะจ้ะเป็นแบบนั้นนะจ้ะ ต้องเก็บแล้วโอ๊ย โน่นพี่น้องโน่นพี่เสื้อ ฝนก็จะเริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้องฝนก็ได้ ผักกาดหินนี่นั่นเอาไปดองเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆเด้อจ้ะ ถ้าอยู่บ้านเฮานั้น เอาไปดองใส่มะ เขือคืนเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บเด้อจ้ะแต่ว่าทางพี่นั้นหายากมะเขือคืน ครั้งที่แล้วสาวบ้านโคกอันเฮ็ดคั้นส้มนะจ้ะแต่ว่าต้นน้อยเพิ่นนะจ้ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เข้าไปเบิ่งในคลิปได้เด้อจ้าหรือว่าเดี๋ยวสาวบ้านโคกลงให้เบิ่งอีกรอบนึงดีกว่า สำหรับต้นใหญ่นะจ้ะแต่ว่าก็บ่แตกต่างกันปานใดดอกจ้ะ นั่นนะจ้ะ <laughs> บางเที่ยสาวบ้านโคกก็บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปนะจ้าพี่น้องต้องขอโทษขออภัย แต่ว่าอย่าคันหลงแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าเข้าแต่สวนว่าติ <laughs> เนาะพี่น้อง ไปต่างแดนก็บ่มีหยังแล้วเพราะว่าไปหยังก็บ่ค่อยได้นะจ้าพี่น้องก็อยู่เนี่ยคันบ่เฮ็ดงานก็อยู่ ในสวน ในป่านี้เนาะจ้าพี่น้องสาวบ้านโคกก็ได้ คันบ่ได้เฮ็ดงานก็ได้ เอาไปกับลาบแซ่บเด้อจ้านี่นะ แต่สาวบ้านโคกบ่กินเนื้อจ้าพี่น้อง แต่แปลกสาวบ้านโคกบ่กินเนื้อแต่ว่าสาวบ้านโคกมัก อันเบิ่งคลิปเพิ่นกินนะจ๊ะ <laughs> กินเนื้อก้อยเนื้อจังซี่นะเพิ่นกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ แต่หัวควันเจ้าของนะบ่กินเนื้อแต่ว่าเบิ่งคนอันเบิ่งคลิปเพิ่นกินเนื้อนะจ๊ะ กลืนน้ำลายนำเพิ่นอีกต่างหาก <laughs> บ่ยากเด้อจ้ะเนื้อนะแต่ว่า เห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บนะกลืนน้ำลายนำเพิ่นนะจ๊ะพี่น้อง ต้นมะเขือสาวบ้านโคกงั้นต้นบักใหญ่งามๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวบ้านโคกจักอีเฮ็ดจั่งใดกับเพิ่น อันครั้งแรกปลูกนะจ๊ะ เพิ่นมีแต่ดอกแหมต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวสาวบ้านโคกจะลองใส่กระถางเบิ่งจ้ะพี่น้อง คือเหมือนว่ามีพื้นที่หลายแล้วเพิ่น ขยับขยายรากเพิ่นนะจ๊ะบ่ให้พ้นนะจ๊ะมีแต่ดอก เดี๋ยวจะเอาลงกระถางเบิ่งแล้วก็เข้าในบ้านเริ่มนะ โอ้ เห็นผักแล้วหิวข้าว <laughs> เนาะพี่น้อง อยู่ต่างแดนก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้าพี่น้องเด้อต่างแดนน่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนะจ้าแล้วก็ อยู่บริเวณใดแค่นั้นนะจ้าพี่น้อง ผักกาดหินของสาวบ้านโคกจ้ะ หลายๆ คั้นส้มจ้ะพี่น้องแซ่บ ว่ามันอยู่ในป่าเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องลูกแบบนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะลูกน้อยๆแบบนี้จ้ะ หลายๆจ้ะ แล้วก็มาต้นทางพี่ มักพริกพี่น้อง แดงจ้ะ หลายๆสาวบ้านโคกจะเก็บใส่แช่แข็งจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งนี่สาวบ้านโคกบ่เก็บเทื่อเด้อจ้าเพราะว่า บ่ทันยากเที่ย ผักบุ้งยังอยู่ได้อยู่จ้ะ ค่ำแล้วเด้อนี่จ้าพี่น้อง สาวบ้านโคกหยุดไปกินข้าวจ้ะหิวข้าว อุ้ย ต้นพลอยๆจ้ะ ดอกกำหยังหลายคือเก่าจ้ะพี่น้องดอกเพิ่น โอ้มื้อนี้บ่ทะนุถนอมต้นมะพริกเด้อจ้ามื้อนี้เก็บมะพริกเพราะว่า ฟ้าว ดอกหล่นเบิด เอาเบิ่ง <laughs> โอ้ย พลอยกับพลอยนะจ้า พี่น้อง พริกนี่นั้นสาวบ้านโคกเก็บไป กินกับผักดองเนี่ยจ้ะพี่น้องแซ่บๆหอมๆ มะพริกสาวบ้านโคกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่ง เสร็จแล้วจ้ะ มื้อนี้กะสาวบ้านโคกก็จะเก็บ แมงลักจ้ะพี่น้อง ไป บางต้นเพิ่นก็เน่าแล้วก็ดำแล้วจ้ะพี่น้อง หน้าหนาวนี่นั่นเพิ่นบ่มีขายเด้อจ้าแมงลักจ้าพี่น้องสาวบ้านโคกจะแช่แข็งไว้ กินหน้าหนาว ต้นมะเขือสาวบ้านโคกพี่น้อง ต้นบักใหญ่แต่ว่ามีแต่ดอกจ้ะบ่มีลูก เดี๋ยวมื้อหน้าสาวบ้านโคกขุดใส่กระถาง มะเขือเพิ่นนั่นจนว่าได้กินจักว่าจักโลของสาวบ้านโคกบ่ได้กินจักหน่วย มุ้งนี่งามจ้ะ แมงลัก เสร็จแล้วพี่น้องเบิ่ง แมงลักของสาวบ้านโคก <laughs> งามๆจ้ะหลาย จ้าพี่น้องแล้วทั้งได้กลับมาพ้อกับสาวบ้านโคกใหม่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กะ สาวบ้านโคกเก็บผักเสร็จแล้วแล้วมื้อหน้าหามาพ้อกันใหม่เด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ